ครับต่อไปเป็นสไลด์ที่ 28 นะครับ ผมก็จะอธิบายโครงสร้างของตัว source code นะครับ source นะภาษา Assembly ของ ARM เนี่ย นะว่าเชื่อมโยงกับไฟล์ชนิด ELF อย่างไรนะครับ อันนี้จำได้ใช่ไหมครับว่านี่คือโครงสร้างของไฟล์ชนิด ELF นะนี่คือไบต์ที่ 0 หรือไบต์ต่ำ นะครับ ไล่ขึ้นไปนะไบต์ที่ 1 2 3 ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงไบต์ที่สุดท้าย นะครับไบต์สุดท้ายของไฟล์นะลักษณะคล้ายๆกันก็คืออันนี้ก็คือ address ต่ำ นะครับชั้นต่ำชั้นล่างๆของหน่วยความจำของคอนโดมิเนียม อันนี้ก็จะเป็นชั้นสูง นะครับนั้น ไล่ขึ้นมานะไล่ขึ้นมาเหมือนแบบนี้ นะเราก็จะเห็นคำว่า .text เห็นไหมครับที่ตรงกัน นะเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อ นะเมื่อเราแปลนะครับคำสั่ง assembly นี้ให้เป็นเลขฐาน 2 เมื่อไหร่ นะครับนะคำสั่งนี้ก็จะไปบรรจุอยู่ตรงบริเวณนี้ นะแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับคำสั่งละ4ไบต์4ไบต์นะครับ4ไบต์ไล่ลงมา4ไบต์ไล่ลงมานะครับนั้นคำสั่งนี้จะเป็นเลขฐาน2นะครับ รูปแบบนั้นเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ต่อในสไลด์ถัดไปนะครับแต่ตอนนี้ให้เราจินตนาการว่าอันนี้อาจจะเป็นเลขฐาน 16นะเพราะว่าเลขฐาน2นั้นมันยาวเราก็เขียนเป็นเลขฐาน 16นะครับเลขฐาน 16 8 ตัวเลขฐาน 16 8 ตัวนะไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนสิ้นสุดโปรแกรมบริเวณที่เราเรียกว่า text segment นะเห็นไหมครับว่านี่คือคำสั่งล้วนๆนะครับไม่มี Data ปนอยู่ในนี้ แล้วเราก็จะมีพื้นที่อีกบริเวณหนึ่งที่เราเรียกว่า Data segment นะครับอันนี้เป็นเลขฐาน 10 ที่เรามองเห็นนะครับสัญลักษณ์นะมี sharp เครื่องหมาย sharp นำหน้านะครับนั่นหมายถึงเลขฐาน 10นั้นเลขฐาน 10 ตัวนี้ก็จะแปลงเป็นเลขฐาน2นะครับก็คือเลขฐาน 16 เหมือนเดิมก็คือแปลงเป็นเลข 0000 0000 ฐาน 16 นะครับอันนี้เลข 4 ก็แปลงเป็น 0000 0004 ฐาน 16 นะครับ ตัวเลขพวกนี้นะครับก็จะถูกบรรจุอยู่ในบริเวณที่เราเรียกว่า data segment เห็นไหมครับ dot data นะก็คือ dot data ตรงนี้ นะนี่ก็คือรายละเอียด นะครับนั้นตรงนี้ก็จะเก็บเลข 0 0 0 0 0 0 0 0 ฐาน 16 นะ 0 0 0 0 0 0 0 4 ฐาน 16 นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ นะไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ โอเค พอจะจินตนาการเห็นภาพไหมครับ นะนั้น เจ้าไฟล์ ELF ตัวนี้ก็คือ โปรแกรมหนึ่งตัว นะครับ แต่เป็นโปรแกรมที่มนุษย์อ่านไม่รู้เรื่องแล้ว นะเป็นโปรแกรมที่บรรจุเลขฐาน 2 หรือฐาน 16 นั่นเอง นะครับ นะเพราะว่ามันถูก แปลมาจาก source code ที่เป็นภาษา Assembly นะครับ source code ภาษา Assembly นั้นส่วนใหญ่ก็จะถูกแปลมาจากภาษา C C++ อีกรอบ นะครับ แต่ในวิชาของเราเนี่ย เราก็จะพิเศษหน่อยก็คือเราก็จะเรียนการเขียนโปรแกรมภาษา Assembly ไปด้วย นะครับทำความเข้าใจกับการพัฒนาโปรแกรมภาษา C ไปด้วย นะครับ มันก็จะ มีความสอดคล้องกันนะครับ โอเคนะครับ